ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆที่ปูนได้ตัดสินใจ ครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต ก่อนที่จะมามีหลายสิ่งหลายอย่างที่หยุดปูนไว้ค่ะ สิ่งที่ตัดสินใจให้มาคือ ความชัดเจนกับตัวเอง และความรู้สึกของตัวเองล้วนๆค่ะ และปูนก็ได้มาแคมป์ทะเล เป็นแคมป์ทะเล3 วัน 2 คืน ที่ มีความสุข รู้สึกอิ่มเอม รู้สึกดี และบอกตัวเองว่าตัดสินใจถูกที่ได้มาที่นี่ จุดพีคที่สุดก็คือ moment ที่ปูนได้ลงทะเลค่ะ วันนั้นเป็นวันที่ค่อนข้างจะยากที่สุดสำหรับตัวปูน เพราะว่าตัดสินใจมาแล้ว แต่ด้วยสภาพร่างกายที่ไม่ไหวค่ะ เพราะปูนเป็นคนป่วยง่าย 4 โมงเย็นเริ่มมีอาการไข้ค่ะ ตัวร้อน รู้สึกเครียด ตาร้อน รู้สึกเริ่มไม่ไหว แต่แปลกค่ะ ปูนนึกถึงความมุ่งมั่นตั้งใจที่เรามา ปูนอยากทำได้ค่ะ ปูนเห็นพลังงาน จากหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง สิ่งที่มันเกิดขึ้น เฮ้ย เรามาอยู่ตรงนี้แล้ว พูดไปก็ยังมือเย็นนะคะ เพราะมันเป็นสิ่งใหม่สำหรับปูนมากอะ1 2 3 4เรากำลังจะเจอกับอะไร และปูนก็ทำได้ค่ะใช่คือปูนมีความสุขกับความนิ่ง ในทะเลนั้นค่ะ ปูนบอกตัวเองว่าทะเลใจดีกับเราแล้วค่ะ คลื่นที่กลับมาปะทะตัวปูนแล้วปะทะตัวปูนอีก แต่ปูนก็ได้ยินคำที่พี่ๆบอกว่า ปล่อยนะ อย่าไปฝืนมัน ปล่อย ปล่อยให้ทะเลเป็นส่วนหนึ่งของเรา ปูนกลมกลืนไปกับเขาค่ะ จากที่ปูนเคยต่อต้านเขา ปูนไม่ชอบเขา ปูนกลัวเขา วันนั้นปูนรักเขาค่ะ ปูนปล่อยตัวปูนไปกับเขา และปูนก็ค่อยๆ ใช้ศัพท์คำว่า visualize ค่อยๆ เห็นตัวเอง หลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นในทะเลค่ะ ไม่ว่าจะโยนทิ้งสิ่งแย่ ๆ ที่เรายึดติดกับมัน สิ่งที่อยู่ในใจ เราด่าทอมัน เราขับไล่มันให้มันออกไปจากชีวิต มันออกไปจริง ๆ ค่ะ ณ วันนี้คือ จิตใจเรามีแต่พลังบวก เรามีแต่ความตั้งใจ สิ่งเหล่านั้น เราให้ปฏิญาณกับตัวเองว่ามันจะไม่กลับมาอีก และสิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือความขลังของพิธีค่ะ ชอบในสิ่งที่องค์ประกอบต่างๆ นานา มันได้จริง ๆ ค่ะ ปูนอยากจะบอกทุกคนว่า ถ้าเราตั้งใจทำ ถ้าเรามุ่งมั่น เราอย่ากลัวค่ะ